สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมตามเช่นเคยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 149,000 บาทนะคะทุกท่าน สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะคันนี้นะคะ Toyota Hilux Tiger D4D รถยนต์ปี 03 ค่ะ สภาพสวยพร้อมใช้ภายนอกภายในโอเคนะคะ เครื่องดีคัสซีสวยค่ะทุกท่านสีสันรอบคันก็มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาเล็กน้อยนะคะ ดูรูปประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะทุกท่าน 149,000 บาทนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับการจัดไฟแนนซ์นะคะ ดาวน์น้อยผ่อนสบายค่ะทุกท่าน ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ในระยะเวลา 4 ปีค่ะ เต็นท์รถนี้นะคะอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อไปนัดชมกันก่อนได้นะคะ ไปดูรถไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะทุกท่าน ถูกใจยังไงโทรหาผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองควรไปดูรถด้วยตนเองนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ